โบท็อกกับดึงหน้าต่างกันอย่างไรนะครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับ การฉีดโบท็อกเนี่ยเราหวังที่จะลดริ้วรอย ซึ่งริ้วรอยที่เกิดขึ้นนั้นนะเกิดจากการที่กล้ามเนื้อบริเวณใบหน้า มันออกแรงเยอะๆ อย่างเช่นเรายิ้มตาหยีมากๆ มันก็จะทำให้เกิดตีนกาขึ้น เราชอบเลิกหน้าผาก เราชอบขมวดคิ้ว มันก็จะมีร่องพวกนี้ขึ้น โบท็อกหรือ botulinum toxin เนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยคลายตัว เหมือนกับเป็นอัมพาตชั่วคราว เมื่อเป็นอัมพาตชั่วคราวปุ๊บมันไม่มี action พอไม่มี action ปั๊บร่องต่างๆที่ลึกมันก็จะคลายนะครับ ร่างกายเราก็จะมีการสร้างเนื้อเยื่อมาใหม่คอลลาเจนมาใหม่ที่ทำให้ร่องมันลดลงนะครับ ซึ่งกรณีอย่างนี้ก็คือเป็นเอฟเฟกต์จากโบท็อกซ์นะครับ เกี่ยวกับร่องที่มันเกิดจากกล้ามเนื้อหดตัวนะครับ แต่ถ้ากรณีที่เราจะต้องดึงด้านบน เช่น ดึงหางตาทำ foxy eye หรือว่าทำยกคิ้ว subbrow พวกนี้การฉีดโบท็อกซ์เนี่ยบางทีเราจะทำให้เราไม่เห็นริ้วรอยจริงๆชัดเจนนะครับ หลายๆท่านก็จะแนะนำให้รอจนโบท็อกซ์หมดฤทธิ์ก่อนนะครับ แล้วก็บางบางคนเนี่ยฉีดโบท็อกซ์แล้วก็จะมีการที่คิ้วเขายกขึ้น คิ้วเขายกขึ้นผิดปกติ ซึ่งมันก็จะทำให้การประเมินก่อนผ่าตัดบริเวณส่วนบนเนี่ยมันยากขึ้น เพราะฉะนั้นนะถ้าเป็นด้านบนนะครับ ตรงหางตาไปจนถึงหน้าผากแนะนำให้รอให้โบท็อกซ์มันหมดฤทธิ์ก่อน ส่วนใหญ่ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนหลังจากที่ฉีดโบท็อกซ์ไป ส่วนกรณีดึงหน้ามันเป็นการดึงในจุดที่มันหย่อนคล้อยลงมานะครับ ในคนไข้ที่อายุมากขึ้นนะครับ ตรงบริเวณแก้มก็จะเริ่มหย่อนลงมานะครับโหนกแก้มก็จะเริ่มหย่อนลงมา มันจะทำให้หน้าจากเป็นหน้า V เนี่ยกลายเป็นหน้าสี่เหลี่ยมนะครับ การดึงหน้าก็คือการไปดึง ขึ้นมายกขึ้นมาไอ้ส่วนที่มันหย่อนเนี่ยยกขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีผิวหนังที่เกินเราก็ตัดหนังที่เกินออก แต่เน้นการดึงส่วนที่ยกขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการดึงหน้ากับการฉีดโบท็อกซ์เลยไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการดึงหน้าก็มาปรึกษาได้นะครับที่ Narada Clinic นะครับ เรามีสามสาขานะครับ ก็คือเชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็ลำพูนนะครับ เชิญได้ที่นาราดานะครับยินดีต้อนรับครับผม